รากบัวผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือไม่ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงนะคะ ก็มีผู้ป่วยโรคไตนะคะ สอบถามเข้ามาเยอะกันเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นไตอยู่สามารถพอที่จะทานรากบัวได้ไหม รากบัวนะคะ เป็นพืชหัวที่อยู่ใต้ดิน ซึ่งหลายๆคนนะคะ ก็คงจะทราบกันอยู่แล้วว่าตระกูลพืชหัวทั้งหลายเนี่ยโพแทสเซียมค่อนข้างที่จะสูง ในคนที่เป็นโรคไตนะคะ ต้องมีการจำกัดปริมาณโพแทสเซียมในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือ 3.5 ถึง 5.2 ไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่าถ้าโพแทสเซียมในเลือดสะสมสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาจจะทำให้เรามีเรื่องของใจสั่น ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือร้ายแรงที่สุดก็คือหัวใจล้มเหลวได้นั่นเองค่ะ ในโรคไตระยะ 1 2 แล้วก็ 3A นะคะทานรากบัวได้ แต่ก็ต้องจำกัดปริมาณและไม่ควรทานบ่อย ไม่ควรทานทุกวันค่ะ ส่วนไตระยะ 3B 4 5 นะคะ คือต้องมีการจำกัดโพแทสเซียมเข้มงวดก็ไม่แนะนำให้ทานรากบัวนะคะ เพราะว่ารากบัว 100 กรัมเนี่ยค่ะ มีโพแทสเซียมประมาณ 330 มิลลิกรัมเลยค่ะ เมื่อเทียบกับโพแทสเซียมที่โรคไตควรได้รับในแต่ละวันค่อนข้างที่จะสูงมากเลยค่ะ หรือถ้าหากไตระยะ 3B 4 5 ก็จริง แต่ช่วงนี้นะคะ พอกลางผลเลือดออกมาดูหรือคุณหมอบอกว่าโพแทสเซียมค่อนข้างที่จะต่ำก็คือต่ำกว่า 3.5 พอที่จะทานรากบัวได้บ้างนะคะ ก็คือ 1-2 ชิ้นคำค่ะ หรือถ้าโพแทสเซียมอยู่ในเกณฑ์ปกติ 3.5 ถึง 5.2 ไม่เกินนี้ไม่ปริมปริมด้วยนะคะ ไม่ปริมปริม 5.2 ก็พอที่จะทานได้เหมือนกันค่ะ 1-2 คำเท่านั้นนะคะ ถ้าโพแทสเซียมในเลือดต่ำก็จริง แต่ถ้าทานเยอะเกินไป ก็จะมีโอกาสที่โพแทสเซียมจะพุ่งกระฉูดสูงได้เหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้โรคไตสามารถทานรากบัวได้ไหม ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ช่อง 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ